ข้าวเบิ้มให้เยอะให้ใหญ่เริ่มต้นที่จานละสี่สิบบาทดูดูผมเห็นข้าวก่อนเลยครับผมโอ้ข้าวเบิ้มมากคุณผู้ชมดูปริมาณดูปริมาณแบบเบิ้มเบิ้ม อันนี้สี่สิบห้าบาทใช่ไหมพี่ สี่สิบห้าบาทโอ้โหกินยังไงหมดเนี่ยคนธรรมดา รสชาติดีนะ เฮ้ย อร่อยจริง สามสิบห้าบาท <laughs> สุดยอด สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยครับผมสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food นะครับผมวันนี้พาคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยมาอยู่กันที่หน้าช่องเจ็ดครับผมอ่าอยู่กันที่หน้าอาคารช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณวันนี้ผมจะมากินโลโก้เขานะไม่ใช่ครับผมวันนี้ครับตามรอยพี่โอ๊ตมาครับคุณผู้ชมพี่โอ๊ตเขาเคยมากินเอ่อข้าวเบิ้มนี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับผมตามสั่งหน้าช่องเจ็ดให้เยอะให้ใหญ่เริ่มต้นที่จานละสี่สิบบาทสี่สิบบาทดูดิเบิ่มเบิ่มแบบนี้นะแต่เมื่อกี้ผมถามเจ้าของร้านราคาถูกสุดไม่ใช่สี่สิบเขาบอกว่าสามสิบห้าบาทครับผมแล้วดูแต่ละจานนะครับดูเขาให้แบบโอ้ยดูทะเลกระเทียมหมูกรอบกะเพรา โอ้เบิ่มเบิ่มจริงอะแต่วันเนี้ย เราดูในรูปเราไม่รู้ว่าของจริงอะมันจะตรงปกหรือเปล่าแต่วันนี้เรามาพิสูจน์ใช่ครับผมมาพิสูจน์แล้วก็มาอุดหนุนนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะเสียกี่บาทยังไม่รู้เลยนะแต่ว่าที่ร้านเขาเนี่ยให้เยอะอยู่น่าจะประหยัดงบประมาณผมอยู่นะก็คือน่าจะอิ่มก่อนที่เราจะเสียงบบานปลายนะครับร้านก็อยู่ตรงนี้ครับตามมาเดี๋ยวผมพาไปคุณผู้ชมก่อนเริ่มคลิปกันครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง NatStonie ถุยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง NAT VS Food ด้วยนะครับผมนี่ผมยังติดปากช่องเดิมอยู่แล้วเนี่ย มาก็ช่องเดิมถ่ายมาเป็นปีแล้วนะธรรมดา มาครับมา มาครับสวัสดีครับพี่โอ้ยเข้ามาคุณผู้ชม ดูดูผมเห็นข้าวก่อนเลยครับผม ดูข้าว โอ้ข้าวเบิ้มมากที่นี่เขาจะเรียกว่าเป็นข้าวเบิ้มใช่ไหมพี่
ว่าใช่ใช่เบอร์
อันนี้ชื่อร้านอะไรนะพี่
ไม่มีชื่อจ้ะเรียกชื่อเบอร์เบิ้มเบอร์เบิ้ม
ไม่มีชื่อ ส่วนใหญ่จะเรียกว่า
โจอี้ก็ได้
ข้าวเบิ้มหน้าช่องเจ็ด
เบิ้มใช่
อ่าข้าวเบิ้มหน้าช่องเจ็ดงั้นวันนี้เดี๋ยวเราสั่งอาหารเลยไหมคุณผู้ชมโอ้ยเห็นปริมาณข้าวแล้วแบบว่า ไม่ค่อยสบายใจเลยว่ะ ดูดิ โอ้ยมันเยอะมากจริงในในเมนูเมื่อกี้มันมีกะเพราหมูกรอบ เออเอ่อสามสิบห้าบาทนี่เป็นตัวไหนนะพี่
เอาเรากะเพราหมูกรอบสามสิบห้าบาทจานหนึ่งก็ได้
อ๋อ
โอเคเอาไข่ดาวไหมครับ
กะเพราหมูสามสิบห้าบาทจานหนึ่งใช่พี่แล้วก็กะเพราหมูกรอบพิเศษไข่ดาว
ที่ไม่มีพิเศษมีแต่เบิ้มเบิ้ม
อ๋อเบิ้มเบิ้มโอ้ที่นี่ห้ามพูดว่าพิเศษครับที่นี่ต้องพูดว่าเบิ้มเบิ้มนะคุณผู้ชมไม่มีคำว่าพิเศษครับเบิ้มเบิ้มอ๋องั้นก็เป็นกะเพราหมูสามห้าจานหนึ่ง แล้วก็กะเพราหมูกรอบเบิ้มเบิ้มไข่ดาวแล้วก็มีทะเลกระเทียมพี่เมื่อกี้เห็นในรูปมีไหมพี่หมดเหรอโอ้หมดอ่ะ งั้นก็ไม่เป็นไรแล้วก็เป็นกะเพราหมูเบิ้มเบิ้มด้วยก็ได้พี่กะเพราหมูไข่ดาวเบิ้มเบิ้มพริกแกงหมูกรอบเบิ้มเบิ้มหมูกรอบกระเทียมเบิ้มเบิ้มพี่ มาแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้อาหารก็อยู่บนโต๊ะผมแล้วโอ้โห คือปกติเนี่ยถ้าผมเข้าร้านอาหารตามสั่งผมจะสั่งทีละสิบจานสิบห้าจานถึงจะอิ่มแต่อันนี้วันนี้สั่งไปแค่หกจานคุณผู้ชมดูปริมาณ ดูปริมาณแบบเบิ่มเบิ่ม เบิ่มแบบเบิ่มจริงอันนี้เบิ่มมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาถามราคาเขาดีกว่าครับพี่ครับเดี๋ยวรบกวนถามราคาหน่อยพี่เดี๋ยวเราถามราคากันดีกว่าว่า ราคาเนี่ยเห็นจานขนาดนี้เนี่ยราคาจะเท่าไหร่ครับพี่เดี๋ยวผมสอบถามราคาหน่อยพี่จานนี้คือจานปกติธรรมดาเลยสามสิบห้าบาท อันนี้คือสามสิบห้าบาทนะครับคุณผู้ชมสามสิบห้าบาทปริมาณขนาดนี้นะหมูกรอบนะครับแล้วก็ถ้าหมูกรอบเบิ้มครับผมจะเป็นจานนี้ครับผมอันนี้สี่สิบห้าบาทใช่ไหมพี่ สี่สิบห้าบาทโอ้โหกินยังไงหมดเนี่ยคนธรรมดาโอ้เยอะมากแล้วก็อันนี้กะเพราหมูไข่ดาวเท่าไหร่พี่ ห้าสิบห้าถ้ามีไข่ดาวเพิ่มสิบบาท โอ้อันนี้เป็นไก่ทอดกระเทียมเท่าไหร่พี่อันนี้ สี่สิบห้าพระเจ้าแล้วก็อันนี้ห้าสิบห้ามีไข่ดาวโอ้โหปลาดุกหกสิบบาทอันนี้เป็นปลาดุกนะครับคุณผู้ชมหกสิบบาทร้านเขานะครับจะมีพวกปลากระพงปลาดุกด้วยนะแล้วก็มีทะเลแต่วันนี้ทะเลหมดผมมาไม่ทันนะครับส่วนปลาดุกตัวนี้เดี๋ยวคือผมมาไม่กินปลาดุกเดี๋ยวผมจะขอเขาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแต่นี้เดี๋ยวใส่กล่องกลับบ้านนะครับผมพี่ครับเดี๋ยวผมขอเป็นเอ่อ กะเพราหมูกรอบเบิ้มไข่ดาวเพิ่มที่หนึ่ง ใช่ อันนี้เดี๋ยวใส่กล่องให้ผมหน่อยนะครับได้พี่ มาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากินกันเลยดูนะครับ ใช้เวลากินกี่นาทีครับค่อยๆไปแบบไม่รีบอันนี้จานสามสิบห้าเราลองจานสามสิบห้าก่อนครับ ข้าวหมูกรอบ อืมรสชาติดีนะ กะเพรารสชาติเค็มเผ็ด อร่อยครับผมเฮ้ย อร่อยจริง สามสิบห้าบาท คือปกติอะร้านอาหารตามสั่งอะถ้าไม่ข้าวเยอะก็จะเป็นกับเยอะแต่อันนี้เยอะทั้งครู่ <laughs> ทั้งข้าวทั้งกับผมบอกเลยว่าให้มาแบบเต็มที่มากครับ อร่อยรสชาติดีมาก โคตรสะใจอะ สะใจในความข้าวเยอะแล้วก็กับเยอะ ปกติเวลาไปกินร้านอื่นทั่วไปโอ้ได้ไวมากเลยพี่ขอบคุณครับ โอ้นี่นะครับคุณผู้ชมปริมาณกะเพราหมูกรอบไข่ดาวห้าสิบห้าบาทถ้าไม่เชื่อถ้ากลัวไม่ตรงปกลองมาที่ร้านดูครับอันนี้ผมไม่ใช่ว่าผมมาถ่ายคลิปแล้วเขาให้เยอะนะคุณผู้ชม คือมันเยอะจริง ข้าวก็จะแบบร่วนๆหน่อยนะคุณผู้ชมร่วนๆแบบไม่ใช่ข้าวหอมมะลิป่ะ แต่ว่าได้ขนาดนี้ถ้าใช้ข้าวหอมมะลิอีกนี่เจ๊งนะคนขายเจ๊งจริง หมดแล้วครับผมกี่นาทีอะ สามนาทีโอ้โหกินจานหนึ่งใช้เวลาสามนาทีนะจานเล็กนิดเดียว แต่ข้าวไม่เล็กนะครับ <laughs> มาครับเดี๋ยวเรามาลองกะเพราหมูไข่ดาวต่อนะคุณผู้ชมโอ้โหดูหมูสับดิ คือตักยังไงไม่ให้กระเด็นออกจากจานอะทำไม่ได้ อร่อย เฮ้ยเทียบกับราคาและปริมาณที่ได้ผมมองว่าไม่แพงและรสชาติดีด้วยคุณผู้ชมครับ อร่อย เป็นกะเพราที่แบบว่าไม่ได้มีรสชาติหวานนะเป็นเผ็ดเค็มรสชาติแบบนี้ผมชอบเลยคุณผู้ชม ดีนะวันนี้ผมยังทันหมูกรอบหมูกรอบเพิ่งหมดนะคุณผู้ชม แต่ว่าเราไม่ทันทะเลอะ ทะเลจริงๆน่ากินมากเลยเนาะทะเลแบบได้เยอะด้วยเหมือนกันนะ มันไม่ได้เยอะธรรมดามันโคตรเยอะ เทียบกับร้านทั่วไปอะ จานแบบนี้คุณผู้ชม แบ่งเป็นสามจานได้เลยนะ จริงๆนะสามถึงสี่เลยนะ ไข่ดาวกรอบๆครับผม กินไม่หมดจานสักทีอ่ะรู้สึกอ่ะเออ เป็นการกิน อาหารตามสั่งร้านข้างทางที่ฟังเหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา ไหนบอกหมดแล้วผมโอ้โหเพราหมูกรอบ ห้าสิบห้าบาทครับจานนี้ ห้าสิบห้าบาทครับผมเฮ้ยแต่ผมชอบหมูกรอบร้านเขามากเลยอร่อยนะ อืม เค็มๆมันๆนะครับคุณผู้ชม ตักยังไงไม่ให้เลอะอย่างนี้ดีกว่า จานหนึ่งผมว่าเกินหกร้อยกรัมอาจจะถึงแปดร้อย จานละเกือบโลอ่ะผมว่า มันเยอะมากเลยคุณผู้ชม ถ้ามันดูเลอะผมขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่ามัน ผมไม่สามารถเลี่ยงได้ตักปุ๊บกระเด็น
โอ้หมูแล้วสองจานเหรอ
ครับ
หมูแล้วสองจาน
ใช่ครับผมที่เขาตกใจครับหมดไปแล้วสองจานนะครับ อย่าว่าแต่เขาตกใจ ผมก็ตกใจกับปริมาณนะครับ <laughs> แต่หมูกรอบดีมากครับ ตอนนี้สามจานแล้วครับ เบิ้มเบิ้มสองธรรมดาหนึ่งนะคุณผู้ชม ต่อไปครับพริกแกงหมูกรอบคุณผู้ชม โอ้โห อันนี้จริงๆนะผมยังท้ออ่ะบอกเลยจริงผมยังรู้สึกท้ออ่ะ แล้วคนธรรมดาที่มากินอ่ะบอกเลยว่าตาเหลือกไปข้างอ่ะครับผมสำหรับใครที่อยากตามผมมานะครับอยากตามมาพิสูจน์ว่าแบบได้เยอะอย่างนี้จริงหรือเปล่ารสชาติโอเคไหมตามมาได้นะคุณผู้ชมก็ร้านอยู่ตรงข้ามหน้าช่องเจ็ดเลยนะคุณผู้ชมลิงก์แฟนเพจร้านเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ตรงหน้าจอตรงนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ใต้คำอธิบายด้านล่างนะครับผมก็ตามกันมาได้คุณผู้ชมมาครับต่อต่อต่อ หมูกรอบพริกแกงครับผมอันนี้น่ากินมาก หวานหวานเค็มๆหอมเครื่องแกงนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยอันนี้ดีผมชอบมันมีรสชาติหวานด้วยไง อืม หมูกรอบ อืมอร่อยมาก กี่นาทีแล้ว วันนี้ดูกากมากเลยนะสิบสี่นาทีกินได้สามจาน <laughs> ดูอ่อนแอไงก็ไม่รู้อ่ะ เออแล้วร้านเขานะผมถ้าเรามาดูสังเกตดูแล้วเนาะนะ รู้สึกว่าคนจะมาตลอดมาเรื่อยๆคนเยอะแต่อาหารก็ไม่ใช่ว่าได้ช้า อาหารถือว่าเออพี่เขาทำไวมากใช่ อือหือ อือหือเต็มจานเหมือนเดิม เยอะมากว่ะ ร้านนี้ผมบอกเลยครับ ผมไม่แนะนำสำหรับกุลสตรีที่ทานน้อยนะครับ <laughs> ไม่แนะนำจริงๆเพราะว่ามันได้เยอะมากครับผมขนาดผมเป็นนักกินนะยังมองว่าแบบเยอะจริงๆคือถ้าคุณมาเห็นของจริงอะคุณจะแบบว่าอาจจะเป็นลมได้เลยนะก็เตรียมใจมานิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่ตามผมมา <laughs> มาคุณผู้ชมต่อไปอันนี้ไก่ทอดกระเทียมไก่ทอดกระเทียม ไม่มีไข่ดาวสี่สิบห้าบาท โอ้โหราดซอสครับผม โอ้โห นี่เขาทอดให้แบบร้อนๆเลยนะทอดแบบน้ำมันร้อนๆเลย อืม อร่อยอืม อร่อยจริง ไก่ทอดกระเทียมก็โคตรดีเลยครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าดูในกล้องมันเยอะหรือเปล่านะคุณผู้ชมเยอะเปล่าน็อต
เยอะมากครับผม
<laughs> อืม ให้เยอะจนผมรู้สึกว่ามันกินลำบากคือแบบเวลาอะไรตักก็มันจะตกอ่ะคุณผู้ชมเยอะมากเบิ่มมาก ตัวไก่เขานะครับผม <coughs> เขาจะทอดมาแบบแห้งๆเลยนะคุณผู้ชม รสชาติดีอร่อย เพิ่มความชุ่มฉ่ำหืมเข้าเลยแล้ว โอ้ ฉ่ำๆเบิ่มๆ ไข่จานนี้ผมรู้สึกผมก็กินนานแล้วนะ <laughs> ไม่หมดสักทีอ่ะได้เยอะจริง แต่เสียดายนะครับวันนี้อดกินทะเลจริงๆนะทะเลเขาได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย คือผมมาทันเห็นลูกค้าเขากินอยู่นะได้เต็มเลยคุณผู้ชมแต่ว่าสั่งปุ๊บหมดหมดหมดแล้วอ่ะ เกียร์ละ
กำลังยี่สิบเจ็ดแล้วครับผม
<laughs> ตักครึ่งชั่วโมงเหรอ
จะครึ่งชั่วโมงแล้วใช่
เบิ่มเบิ่มจานสุดท้ายครับผมวันนี้ โอ้โห คือเวลาเห็นนะคุณผู้ชมมันมีความรู้สึกว่าแบบคือผมไม่รู้ผมจะตักตรงไหนอ่ะ ให้มันไม่หกอ่ะคือแบบถ้าจ้วงไปเงี้ยมันกระเด็นออกมาแน่ๆมันล้นแล้วอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย <laughs> จะไม่หกไม่ได้จริง เขาบอกว่าแน่นอน แสดงว่าเจ้าของร้านยังไม่เคยเห็นใช่ไหม ไม่เขาบอกว่าเขาบอกว่าเรากินเยอะ แสดงว่ายังไม่เคยมีเยอะกว่านี้ นะ เฮ้ย เรามาคนแรกว่ะ คนแรกที่กินเยอะสุด แต่ตอนพริกหน่อยดีกว่า
พี่กะเพราไก่กรอบใส่มะม่วงด้วยได้ไหม ไม่ได้เขาบอก บอกไปเก็บเอา
ข้าวหมูกรอบใส่ซอสพริกครับผม หมูกรอบ อร่อยมากจริงๆชอบที่สุดเลยคือกินมานะส่วนตัวจะชอบกะเพรามากที่สุดอันดับรองลงมาพอๆกันเลยก็คือพริกแกงพริกแกงหมูกรอบ อร่อยอร่อย ถ้าเรามาเช้าอันนี้ของหมดนึงเนี่ยไม่มีแล้วตอนเนี้ย อือหือเหมือนยิ่งกินยิ่งเพิ่ม อืม โอ้โห เอาเรื่อง ใครมานะ ผมแนะนำถ้าสั่งพวกหมูสับสั่งพวกทะเลก่อน หรือไม่ก็สั่งหมูกรอบก่อนทะเลกับหมูกรอบเนี่ยบอกเลยว่าของหมดไวและผมว่ามันคุ้มที่สุดละคือราคาเท่ากันเลยแต่ว่ามันได้แบบ ความแพงอะนะ คุ้มกว่าคุณผู้ชม <laughs> สุดยอด ทำนะครับ อ่า อ่าอยู่เวลาไว้ก่อนแป๊บนึงขอเช็ดโต๊ะแป๊บคุณผู้ชมมาคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปเวลากันนะครับวันนี้ผมกินเบิ่มๆไปทั้งหมดห้าจานนะครับแล้วก็ธรรมดาอีกหนึ่งจานใช้เวลาไปทั้งหมดเนี่ยสามสิบสามนาทีห้าสิบเอ็ดวินาทีนะครับ ไม่มีผมมือ สุดยอดครับผมบอกเลยว่าร้านนี้นะครับเออเรียกว่าร้านเบิ่มๆก็ได้คุณผู้ชม <laughs> ก็ตามกันมากินได้คุณผู้ชมคุ้มค่าคุ้มราคามากเอาจริงวันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่ากินอาหารตามสั่งแค่หกจานอะแต่ว่านานที่สุดใน ในชีวิต <laughs> เพราะว่าจานหนึ่งมันได้เยอะมากคุณผู้ชมเดี๋ยวคิดค่าเสียหายพี่ครับเดี๋ยวคิดเงินเลยครับผมคิดเงินเลยครับพี่เท่าไหร่พี่ทั้งหมด
สองร้อยเก้าสิบบาทครับ
สองร้อยเก้าสิบจริงเหรอพี่ โอ้โหถ้าร้านเขาอยู่ใกล้บ้านนะคุณผู้ชมบอกเลยผมโคตรประหยัดอันนี้จริงๆสองร้อยเก้าสิบบาทกินไปนี่ถือว่าแบบเฮ้ยคือยังไม่ได้อิ่มมากนะแต่แต่คือรู้สึกว่าแบบโอเคอะโอเคเลยอะคุณผู้ชมกับราคาสองร้อยเก้าสิบโอ้โหจัดไปพี่ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจ่ายให้นะพี่ขอบคุณนะครับ โอเคคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้ครับผมเบิ่มเบิ่ม แบบจุกๆสองร้อยเก้าสิบเองนะถูกมากถูกมากเลยครับผมก็สำหรับใครที่อยากตามผมมาก็ร้านอยู่หน้าช่องเจ็ดนะครับผมลิงก์แฟนเพจร้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะให้ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใต้คำอธิบายด้านล่างเลยนะก็ตามกันมาได้นะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าแนทจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงต่อฝากติดตามด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้แนทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ